เฮ้ยหน้าเด็ก
ตอนนี้ ดับไป ยี่สิบสาม คนเหลือ เจ็ด คน
เออเออเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
แล้วไม่เคยมีแฟน
นี่คือแกะพลาสติกเลยฮะ
คุณไปตีความอย่างนั้นก็ไม่ไม่ได้นะพ่อเออ
ก็คิดไปอย่างนั้นคิดซื่อๆไปแบบนั้นตอนนี้แหม สาวๆเนี่ยหายไป ยี่สิบสาม คนเลย เหลืออยู่ เจ็ด คน มาดูที่ปอเช่นก่อนละกันทำไมคุณดับไฟอะฮะ
เขาแบบเหมือนเขาไม่เคยมีแฟน
ครับ
ดูไม่ค่อยมีประสบการณ์นะคะ
ปอเช่
หมายถึงว่าประสบการณ์ด้านความรัก
คุณกลัวเขาจะไม่ประสีภาษาเหรอฮะ
น้ำเสียง
ประสบการณ์ด้านความรักค่ะแบบว่าการปรับตัวอะไรอย่างงี้
ปอเช่น้ำเสียงเธอผิดกับคนที่แล้วว่า
จริงเหรอคะ
คนที่แล้วนะเดี๋ยวจะพาประสบการณ์เสียวแต่ไม่บอกนะคืออะไร
นี่เราว่าวอีสานได้
ว่าวชอบว่าว
เราว่าวได้ไหมฮะ ว่าวไม่ได้
ว่าวไม่ได้เดี๋ยวสอนว่าวค่ะ ว่าวเก่งค่ะถ้าเขาได้มีเราไปเนี่ยเราจะพาเขาออกมานอกกรอบจะพาไปอีกสัมผัสรสชาติชีวิตหนึ่งที่เขาไม่เคยสัมผัส
แน่ แต่พอคนนี้ไม่เคยมีแฟนก็ดูไม่ค่อยจะมี
เมื่อลอย
น้ำเสียงเบื่อมาก
ทำไมปอเช่คุณไม่พร้อมที่จะสอนใครเลยเหรอฮะ
หน้ามึงก็เบื่อมากตอนนี้ ไม่ใช่แต่เสียงกูพูดเลยกูเป็นคนแสดงความรู้สึก
แววตาว่างเปล่า แววตาว่างเปล่ามาดูคนเปิดไฟบ้างแจนแต่คุณเปิดไฟนะ
ค่ะ ก็ดูเขาไม่เป็นพิษเป็นภัยดีค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ผ่านมาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยไม่เคยได้รูปสวยๆเลยเพราะว่าปกติเป็นคนถ่ายเขาสวยแต่พอคนอื่นถ่ายให้เราเราไม่สวยเลยก็เลยอยากจะลองดูว่า
คือคนอื่นถ่ายเราเราไม่สวยเลย
ใช่
ไม่น่าจะเกี่ยวกับภาพหรือเปล่าฮะ หมายถึงฝีมือ หมายถึงฝีมือตากล้องคือเราอาจจะถ่ายเก่งแต่เพื่อนไม่ได้ถ่ายเก่งเท่าเรา
ใช่ใช่ค่ะ
ดาว
ค่ะ
คุณเปิดไฟไว้
ก็เคยมีแฟนเด็ก อายุห่างกันถึง สิบหก ปี คือเรื่องอายุไม่ใช่สิ่งสำคัญ
หมายถึงว่าเขาเด็กกว่าคุณ สิบหก ปี
ใช่ค่ะก็คือเด็ก
พรากผู้เยาว์นี่ติดคุกนะจ๊ะน้อง
ก็คือ กินเด็กอะอร่อยมันย่อยง่ายค่ะ
สามห้า เดี๋ยวนะสามห้าอายุเท่าไหร่
สี่สิบสาม
สี่สิบสามแม่
พี่แซ่บค่ะเดี๋ยวพี่สอนให้ไม่เป็นไรค่ะ
พี่อะไม่ใช่คนหวงวิชาเหมือนใครบางคนหรอกค่ะ พี่พร้อมทุ่มเทมีความเป็นครูใคร เหมือนเขียน ดับไฟอ่ะ ทำไมอ่ะ
คือเขายังไม่เคยมีแฟนกลัวจะรับความแรดของโอยความแซ่บของหนูไม่ได้ค่ะ
ปั๊มปั๊ม กลัวเขาจะรับมือกับเราไม่ไหวตายกลายเป็นผู้ชายไม่มีประสบการณ์ในผู้หญิงไม่คิดจะแบ่งปันประสบการณ์เลยคุณก็อีกคนน่ะทำไมคุณดับไฟอ่ะ
อายุเท่ากันนะคะแต่ว่าประสบการณ์หนูน่าจะล้ำเลิศกว่าก็ขี้เกียจมานั่งสอน
แบ่งปันหน่อยสิแบ่งปันหน่อยไม่ได้
อยากได้คนที่แบบ
เหนือชั้นกว่าเรา ไม่สูสีก็ต้องดีกว่า
อะไรวะใจแคบเหลือเกินน่ะ